ส่วนการรักษาหอบหืดนะครับเราก็จะมี สิ่งที่ต้องทำก็คืออันแรกหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นถ้ามีอาการแพ้ของสารก่อภูมิแพ้อย่างชัดเจนเช่นแพ้ไรฝุ่นแพ้แมวแพ้เกสรก็ต้องหลีกเลี่ยง อันที่2ก็คือเรื่องของการใช้ยา นะครับการใช้ยาเนี่ยก็มีทั้งยากิน ที่ใช้ทานทุกวันหรือยาที่ใช้สูดดมหรือพ่นซึ่งต้องใช้ทุกวันเพื่อเป็นการควบคุมอาการของโรคแต่ทั้งนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่ารักษาแล้วหายขาดจะต้องมาดูที่สาเหตุว่าคนไข้แพ้อะไรอย่างชัดเจนแล้วมุ่งรักษาที่สาเหตุ ก็ การให้การรักษาที่สาเหตุเนี่ย ก็จะต้องทำการรักษาที่เรียกว่า immunotherapy เหมือนกันครับ ถ้าอธิบายให้ง่ายๆเนี่ยก็เหมือนกับว่า คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยสมมตินะฮะยกตัวอย่างอย่างเช่นแพ้ไรฝุ่น ภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ย แพ้ไรฝุ่นแต่คนปกติไม่แพ้ไม่มีอาการอะไร immunotherapy เนี่ยคือการ รักษาคนไข้จากการที่เขาแพ้ไรฝุ่นเนี่ยให้ภูมิคุ้มกันเขากลับมาเป็นปกติที่ไม่แพ้ ในเมืองไทยเนี่ยทำได้2วิธี นะครับอันที่1เราเรียกว่าการ ฉีด วัคซีนภูมิแพ้นะครับซึ่งเราจะฉีดเข้าที่ต้นแขนด้านหลังในระยะเวลาประมาณ 3-5 ปี อย่างต่อเนื่องนะครับ จะทำให้คนไข้หายแพ้หรือแพ้ลดลง เมื่อเขาไม่แพ้สิ่งที่เป็นตัว กระตุ้นเขาก็จะไม่มีอาการ ส่วนวิธีที่2เป็นยาที่เข้ามาใหม่ณปัจจุบันเป็นยาเม็ดนะครับเม็ดใหญ่พอประมาณใช้อมใต้ลิ้นอมทุกวัน ในระยะเวลาประมาณ 2-3 ปีนะครับก็สามารถจะลดอาการแพ้ลงและทำให้คนไข้อาการดีขึ้นเป็นการรักษาที่ต้นเหตุโดยตรงครับ